นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคการเมือง พรรครวมไทยสร้างชาติ ได้กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ขึ้นเวทีปราศรัยขอคะแนนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้ง 16 เขต โดยย้ำถึงนโยบายความเท่าเทียมและความเป็นธรรม ดูแลผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางว่า ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เน้นย้ำถึงการดูแลประชาชนในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านปากท้อง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายพรรคตามแคมเปญทำแล้วทำอยู่ทำต่อ โดยเฉพาะนโยบายบัตรสวัสดิการ plus เป็นการเพิ่มสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย 1,000 บาทต่อเดือน และปรับเบี้ยเลี้ยงยังชีพผู้สูงอายุให้เท่ากันทุกคนเป็น 1,000 บาทต่อเดือน จากเดิมที่ให้ตามช่วงอายุ ทั้งยังขยายการดูแลให้ครอบคลุมถึงกลุ่มอาชีพฟรีแลนซ์ให้ได้รับสวัสดิการและสามารถเข้าระบบประกันสังคมได้ทั่วหน้า โดยนายธนกรมั่นใจว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะชนะการเลือกตั้ง และพลเอกประยุทธ์พร้อมที่จะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ เพื่อให้สมกับการได้รับความไว้วางใจให้บริหารประเทศต่อไป โดยทุกนโยบายมีแหล่งที่มาของงบประมาณชัดเจน ไม่เหมือนพรรคอื่นที่มีนโยบายแจกแหลกแต่ไม่รู้ว่าหางบประมาณมาจากไหน